โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่าชายแก่ในเมืองนะ โอเคครับ ด่านนี้จะมีทั้งหมด ห้า ด่านครับ จะเป็นด่านที่ไว้เก็บกาชาจี โอเค ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ด่านแรกนะ มา ไปยังโดไป ส่งของส่งของ โอเค ส่งของไป ไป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 แคนแคนไป โอเค ไปเร็วๆไปเร็วๆไปเร็วๆ ไปครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เจ้าหมีสีแดง มีกล้ามด้วย โคตรเครียดโอเค ไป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  โอเค รู้สึกว่าจะเปิดบอสมาให้ดูก่อนเลยฮะ บอสจ้าจะเป็นหมีสีแดงใช่ไหม แคนแคนไป แคนแคนอะไรเรา โอ้ อ่า แคลรี่ดิ เออ ไป โอเคครับ โอ้แต่ลูกน้องมันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย ไปเจ้าดาจิไป ไปช่วยกันเคลียร์หน่อยเร็ว อืม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่า ช็อกโกแลตยิงไม่โดนบ้านอะถ้าช็อกโกแลตยิงโดนบ้านน่าจะจบไวอยู่ครับ โอเค อ่า ปืนใหญ่ไปครับ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ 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 ช็อกโกแลต อือหือ อีกแปดพันครับ อีกแปดพัน เรียบร้อยครับ โดนแคลรี่เก็บงานครับ ได้ ตัว G มาหนึ่งนะครับ ด่านต่อไปครับ โอเคครับ ด่านที่สองนะ พเนจรยามสนธยา ไป เจ้ายังลบไป แคนแคนไป ส่งของไป ส่งของ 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 ส่งของไป โอเคครับ ไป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 ยังลบไปรัวๆครับ จังหวะนี้ซุ่มยิงไปครับ <laughs> เดินอย่างช้า โอเค แต่ถ้าบอสมันยังเป็นตัวเจ้ามีสีแดงอยู่ผมน่าจะเอาตัวตบแดงมาละ โอเคครับ ไป ไป ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นตัว อะก็มีนี่นะตัวสีขาว <laughs> โอเค ไปไปไปตัวรับเท้าไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะปล่อยแคทลี่นะแต่ไม่ทันละ โอเค ช็อกโกแลตจัดการเลยละกัน ไปไปไปแคนแคนไปเพิ่ม จัดการสิช็อกโกแลต ยิง บึ้ม เรียบร้อยครับ โอ้โห ไม่ตาย มันถึกอยู่เนี่ย ถึกมาก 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 ช็อกโกแลตยิงไม่ตายเนี่ย ช็อกโกแลตผมสี่สิบแล้วนะ โอ้โห ถึก ถึกจัดเลย ถึกจัด โอเค เรียบร้อยครับ ตาย แคลรี่ไป จบบ้าน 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 เคลียร์ครับ เคลียร์ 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 โอเคครับ เรียบร้อยครับ รอบนี้ได้มา ดึงกาชาจีเหมือนเดิมครับ ไปต่อครับ ด่านที่สามครับ โอเคครับ ด่านที่สามนะ อ่า ห้าครอบครัวลับ อืม <laughs> เดี๋ยวผมเลี้ยวหนึ่งนะ เหล็กเลย โอเคเข้ามาใหม่นะมาใหม่มาใหม่ เจ้าแรดเหล็กอย่างนั้นเหรอ น่าจะไหวอยู่โอเค ผมมีไต้ฝุ่นร่างจริงละมามามา กระเป๋าตังค์หนึ่งทีครับสองทีครับ โอเคมา เต็มตัวครับเต็มตัวแต่มันเดินค่อนข้างช้านะครับไปเลยไต้ฝุ่นไปจัดการมันสิเจ้าลูกข่างไต้ฝุ่น โอเคครับ ช้าพอกันเลยกว่าจะไปถึงโอ้หมีมาก่อนแย่ละแย่ละแย่ละไม่ไม่เราจะปล่อยฟรีแล้วโอเคไต้ฝุ่น นายสุดยอดมากเพื่อน เรา เราเอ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 าช็อกโกแลตไปก่อนแล้วกันนะ โอเคส่งของไปครับ จัดการซีช็อกโกแลตยิง บุ้มเรียบร้อยครับเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ อ่าส่งของไปเพิ่มครับ โอเคแคนแคนไปครับ มาไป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 ตัวรับเท้าไปเพิ่มฮะ โอเคเรียบร้อยโดนช็อกโกแลตเพิ่มอีกหนึ่งที อืมมันไม่ตายแค่มันตายยากอยู่เนี่ยอ่าเจ้าซุ่มยิงไป ไป ไปใต้ฝุ่นไปจัดการเจ้า แรดนั่นหน่อยไม่น่าไหวนะเนี่ย แค่ช็อกโกแลตไม่น่าไหว ไม่ไหวอยู่แล้วแหละช็อกโกแลตไม่ได้ชนะเหล็กเนาะ โอเค อ่าแคลรี่ไปครับ ไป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  ไม่ขี้เลยอ่ะขี้หน่อยโอเค ได้อยู่ได้อยู่ครับ ไปแคนแคนไปไปจบบ้านไปจบบ้านไปจบบ้านจบบ้าน ได้ฝุ่นเพิ่มฮะ โอเคนี่เพิ่งด่านสามนะ เรียบร้อยครับใหม่ละ เคลียร์มัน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  ช็อกโกแลตตีบ้านสวยงามครับเรียบร้อยครับได้มาเท่าไหร่ฮะ โอเครอบนี้ได้มาสองกาชาจีนะครับด่านต่อไปครับ โอเคครับด่านที่สี่นะ สองปีต้องสาบ โอเคอะไรคือต้องสาบนะ ยังลบไปแคนแคนไป เป่าตังหนึ่งทีครับ แล้วก็ ซอมบี้อย่างนั้นเหรอ ไม่ได้เอาตัวตบซอมบี้มาด้วยดิกระเป๋าหนึ่งทีครับ โอเคไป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  แย่ละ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  มีแต่แคลรี่อะที่น่าจะพอซัดพอเหวี่ยงกับซอมบี้ได้อยู่ อ๋อนี่มันฝูงเพนกวินสินะแคลรี่ไป โอเคครับไปรับเท้ารับเท้ารับเท้าเพิ่มฮะ เรียบร้อยเอาเจ้าซุ่มยิงไป ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถ้าถ้ามาแค่นี้นะ ไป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  โอเครอแคทลี่เดินไปก่อน น่าจะจบ เร็วๆนี้โอเคครับไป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 ให้หมดเลย ไปให้หมดเลยไปให้หมดเลย เรียบร้อยโดนแคลรี่ไปดิอืมโดนคำสาปไป ไม่มันดำไปแล้วมันดำไปแล้วมันดำดินไปแล้ว โอเคแคลรี่จัดการเรียบร้อย นะน่าจะจบอย่างไวด่านนี้ แคลรี่ สวยงามครับเรียบร้อยฮะ นั่นแหละเคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านมันเคลียร์บ้านมันไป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  ปืนใหญ่ไปครับ เออ เร็วช่วยตบบ้านมาหน่อยเร็ว ช็อกโกแลตยิง ช็อกโกแลตยิง สวยงามครับ เรียบร้อยจบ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 โอเคครับจบละ รอบนี้ได้มาอีกสองกาชาจีครับด่านต่อไปครับด่านสุดท้าย โอเคครับด่านที่ห้านะ ภรรยายังชนะ <laughs> ต่อจากอันนู้นเลยอันนี้ก็ยังชนะเนาะ โอเครอบนี้ผมเอาเจ้าปราสาทบาเบลมาด้วยนะเจ้าปราสาทบาเบลมันจะ โคตรแข็งแกร่งกับตัวสีแดง <laughs> โคตรเก่งกับตัวสีแดงครับแบบ มหาถึกกับตัวสีแดงครับ โอเค อ่าซุ่มยิงไว้ครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ราคามันค่อนข้างเจ็บปวดนะหกหกพันเจ็ดเนี่ย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวปล่อยใครก่อนอยากจะปล่อยแคสลี่ก่อนจังเลยอ่ะ หรือจะปล่อยเจ้ามังกรปราสาทดี อ่ะเดี๋ยวลองเจ้ามังกรปราสาทก่อนแล้วกันเป่าตังหนึ่งทีเป่าตังสองทีครับโอเคครับ มา น่าจะได้ลองใช้แล้วแหละรอบนี้ อ่ามันค่อนข้างเก็บตังค์ช้าจังเลยอ่ะไปส่งของไป ไปช่วยฟาร์มตังค์หน่อยเร็ว ไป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 ตัวแทงไปตัวแทงไป ตัวรับเท้าไปเรื่อยๆนะครับโอเคส่งของไปเพิ่มครับ อ่ะหกพันสาม หกพันสี่ หกพันห้า หกพันหก ไปเลยเจ้าปราสาทมังกรบาเบลโอ้โหตัวก็ใหญ่อยู่นะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ผมว่า ตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งอ่ะมันเป็นตำนานที่ไม่ค่อยเก่งเลย มันชนะแบบน้อยเกินไปอ่ะ คือถ้ามันโดนตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวลอยกับตัวสีแดงตบมันก็มันแพ้ง่ายๆเลยอ่ะ โอเค บุ้ม เรียบร้อยครับไปต่อครับอ่าช็อกโกแลตไป แล้วก็ไข่ม้วนไปส่งของแคนๆไปครับ มา บอสมันน่าจะเป็นเจ้าหมีตัวสีแดงนะ ก็เข้าทางของมังกรปราสาทผมเลย โอเคไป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  โอ้โห มีหมีขาวด้วย นึกว่าจะมีแค่หมีแดงบ้าเอ้ย <laughs> เรียบร้อยครับผมน่าจะแพ้ละ ไม่ได้แพ้เพราะพวกหมีหรอกนะ แพ้เพราะเจ้าเจ้าเหล็กนั่นน่ะไม่น่าไหว นั่นไงจริงๆด้วยมันเข้ามาถึงตัวแล้วเจ้าเหล็กเนี่ย อ่าไม่ไหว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  โอเคมาสองตัวด้วย อ่ะตัวข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาคือเจ้าตัวเหล็กนี่แหละ โอเคครับโอเค โอเค จะยื้อไว้นะครับพยายามจะยื้อไว้ แต่ก็รู้ว่ายังไงก็แพ้ครับ จริงๆออกเลยก็ได้เนี่ย ไปเผื่อเผื่อฟุกครับเผื่อฟุกครับ ไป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  จัดการมันจัดการมัน เออ ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับ ไปละมังกรผม เอ้ยไม่ไหวอะ เรียบร้อย โอเค น่าจะต้องรีครับ ปล่อยแพ้เลยละกันนะ มันไม่ไหวอะถ้าเจอกับตัวเหล็กเนี่ย มันแล้วไม่ได้เอาตัวสู้เหล็กมาเนี่ย รีครับรี รีแน่นอนครับ โอเค รอบหน้าครับเจอกัน เดี๋ยวเอา speed มาด้วย โอเคครับ กลับมาแล้ว มา มาเลย รอบนี้เอาเจ้าพาลาดินมาด้วย เจ้าพาลาดินที่ตีติด critical โอเคครับ ไปไปไปส่งของไปจัดการหน่อย รอบนี้น่าจะเคลียร์ง่ายๆครับ อ่าเป่าตังไปหนึ่งทีครับ แล้วก็เจ้าช็อกโกแลตไปก่อนเลย ไปส่งของไปเพิ่มครับ อ่ะ แล้วก็ไข่ม้วนไป พาลาดินไป มาเตรียมตัว แกลลี่ไปครับ โอเค เตรียมตัวละ เตรียมตัวละ เตรียมตัวละเป่าตังอีกหนึ่งรอบครับ โอเค แล้วก็ปราสาทมังกรไปต่อครับ มาเลย รอบนี้ไม่ชนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมา โอเค แคนแคนไป แกลลี่จัดการหน่อย เรียบร้อย เรียบร้อย เออ โดน critical ไป มาดิ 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 มังมังกรผมมาแล้ว มังกรผมมาแล้ว เรียบร้อย นี่ เรียบร้อยครับ โอเค ขี้ขี้ตัวขี้ผมหายไปไหนอะ ไม่นะนะตัวขี้ผมหาย โอ้ย มังกรผมกระเด็นแล้วหนึ่งรอบ ขี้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 สวยงาม อ่า เหลือเค้กนายสินะ เรียบร้อยครับ จบจบหมดละ เอ้ย เจ้าหมูป่า อย่าออกมาเยอะสิ ฮัลโหล เรียบร้อย เคลียร์บ้าน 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 จบแล้ว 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 โอเคครับ เรียบร้อยครับ quest ผ่าน อ้ายสิ่งที่ยากหลังจากนี้ก็คือ quest นั่นแหละ โอเค ได้มาสาม แล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับ ไป ขอดู quest หน่อยละกันนะ อ่า มีห้า มีสิบ แล้วก็มียี่สิบด่าน โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ครบยี่สิบด่านก่อนนะ เคลียร์ครบแล้วเจอกันครับ โอเคครับ ผมเคลียร์ครบยี่สิบด่านแล้วนะ <laughs> โอ้ยกว่าจะเคลียร์ครบนานจัดเลย เหนื่อย เหนื่อยมาก โอเค รับเลยละกันนะครับ อ่ะ กดไม่โดน อ่ะ ได้มาสามใบครับ ตัวธรรมดา ไป เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากาชาจีกันดีกว่าไปะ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  โอเค สามใบนั้นไว้ก่อนละกัน เอ่อกาชาจี ผมได้มาทั้งหมด ยี่สิบแปด ใบนะ กาชาจีนี่ก็ดีนะ มันให้เป็นน้ำยา เอ้ย ไม่ใช่น้ำยาดิ วิตามินปะโถเอ้ย เออ มันให้เป็นวิตามิน ผมต้องการอยู่ ผมจะเอาไปเล่นด้านวิตามิน แล้วก็อันนี้สำคัญเลย ของจริงได้หนึ่งล้าน เอ็กซ์ พี กับ ห้าแสน เอ็กซ์ พี เนี่ย คุ้มสุดๆละ โอเคครับ ไปสุ่มกันเลยละกันนะ ยี่สิบ ใบ ใบแรก เอ้ย ใบแรกอะไรล่ะ สิบ ใบแรกครับ มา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  ดูซิ โอเค อ่า มีหนึ่งแสนครับ หนึ่งล้าน โอเคครับ เอ้ย ซีก็เยอะอยู่นะ ซีเนี่ยผมว่าใช้อยู่ อีกสิบใบครับ เดี๋ยวดูสิ โอเค เมื่อกี้ได้หนึ่งล้านมารอบหนึ่งก็เยี่ยมอยู่ <laughs> โอเค ห้าแสนก็ดีครับ สิบ ไม่ใช่สิบใบดี แปดใบสุดท้ายครับ โอเค หนึ่งแสน ห้าแสน ห้าแสน อู้ โอเคครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ